ที่นี่สถานีอยุธยาที่นี่สถานีอยุธยา ผู้สารที่สถานีอยุธยาประสานสิ่งของรับสารความค่า ให้ถูกต้องครบถ้วนและที่กระดาษที่ สามรถด่วนอิสลามเที่ยวรอบขบวน เจ็ดสองรถต้นทางอุบลราชธานีปลายทางกรุงเทพขบวนนี้ออกสถานีอยุธยาแล้วสถานี รังสิตดอนเมืองรังสิตเป็นสถานีต่อไปครับที่สถานีอยุธยาครับ
ขบวนรถด่วนที่เจ็ดสิบสองนะครับจากอุบล จอดอยุธยานะครับ สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที มีผู้โดยสารลงเยอะนะครับวันนี้ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ